สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ บายคุณครูแตน และคุณครูแก้มบุ๋มนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สีแสนสวย เอ๊ะ อะไรนะคือสีแสนสวย เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้เราไปดูพร้อมกันเลยนะ ในคลิปนี้คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของอะไรกันบ้างนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ อย่างแรกเลย คลิปนี้คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปฟังนิทาน นิทานหรรษา เสริมสร้างจินตนาการ เรื่อง 7 วัน 7 สี และประโยชน์และโทษของสี ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ในคลิปที่แล้วคุณครูแก้มบุ๋มได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรไปบ้างคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ในคลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่สีใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ แม่สีมีทั้งหมดกี่สีนะ แม่สีมีทั้งหมด 3 สีใช่ไหมคะ มีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว นั่งตัวตรงนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังนิทานนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูนิทานกันเลยค่ะ
7 วัน 7 สี สีมีหลากหลายสี สีสวยๆ แต่ละสีมีชื่อ สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีฟ้า สีม่วง สีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีสวยๆ แม่มดน้อยชอบสีสัน จึงเก็บสีใส่ขวดแก้วไว้ บังเอิญวันทั้งเจ็ดได้แก่ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ อยู่ในปฏิทินมานานแล้ว แต่วันทั้งเจ็ดไม่เคยมีสีสันใดๆ เมื่อวันทั้งเจ็ดเห็นสีที่แม่มดใส่ขวดแก้วไว้ ก็ชอบใจ จึงร้องขอพรจากแม่มดน้อยว่า ให้แต่ละวันมีสีสวยงามบ้าง แม่มดน้อยใจดี จึงท่องคาถาให้แต่ละวัน มีสีประจำวันเหมือนสีในขวดแก้ว วันอาทิตย์ขอเป็นวันแรก แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมารุมมาเลิดเปิดเปิดปิดปิดวันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สดชื่นเป็นวันต่อมา แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะนงมะนาวยาวๆสั้นๆวันจันทร์สีเหลือง วันอังคารยิ้มแฉ่งรับพรต่อจากวันจันทร์ แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะปรางมะปริงกิ่งกิ่งก้านก้านวันอังคารสีชมพู วันพุธไม่รอช้า รับพรต่อไป แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะสาวมะเสียเคียเคียขุดขุดวันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีร่าเริงเข้าไปนั่งใกล้แม่มดน้อย แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเขือมะขันนั่นนั่นนี่นี่วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์ค่อยๆไปนั่งใกล้ชิดแม่มดน้อย แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเนือมะนางนั่งนั่งลุกลุกวันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสุดท้ายหัวเราะแจ่มใส ขอพรจากแม่มดน้อยบ้าง แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเกลือมะไก่ใหม่ๆเก่าๆวันเสาร์สีม่วง วันทั้งเจ็ดขอขอบคุณแม่มดน้อยที่ให้สีสันสวยงาม ปฏิทินของแม่มดน้อยมีสีประจำวัน วันทั้งเจ็ดก็หมุนเวียนไปเยี่ยมเด็กน้อยที่เกิดใหม่ มอบสีประจำวัน เป็นของขวัญแก่เด็กทุกคน หนูหนูเกิดวันอะไร ได้สีอะไรเป็นของขวัญ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย เอ๊ะ แล้วในนิทานมีใครบ้างคะ มีแม่มดน้อยใช่ไหมคะ แล้วก็มีใครอีกคะ แล้วก็มีคุณสีทั้ง7สีใช่ไหมคะ เอ๊ะ มีสีอะไรบ้างนะ มีสีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีฟ้า และสีม่วงนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ ว่าแม่มดน้อยเสกสีทั้ง7ให้กับวันอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะเด็กๆ วันอาทิตย์คุณแม่มดน้อยเสกให้เป็นสีอะไรคะ เสกให้เป็นสีแดง วันจันทร์ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าคุณแม่มดเสกวันจันทร์ให้เป็นสีอะไร สีอะไรคะ สีเหลือง วันอังคาร เอ๊ะ วันอังคาร คุณแม่มดเสกให้เป็นสีอะไรนะ สีสวยมากๆเลย สีอะไรคะเด็กๆ สีชมพู วันพุธ เอ๊ะ คุณแม่มดจะเสกวันพุธให้เป็นสีอะไรคะ สีเขียว วันพฤหัส เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าคุณแม่มดเสกวันพฤหัสให้มีสีอะไร สีอะไรนะ สีส้ม วันศุกร์ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุณแม่มดจะเสกวันศุกร์ให้เป็นสีอะไรนะ สีฟ้า และวันสุดท้ายที่คุณแม่มดเสกให้ก็คือ วันเสาร์ และวันเสาร์คุณแม่มดเสกให้วันเสาร์มีสีอะไรคะ สีม่วง โอ้โห โอ้โห คุณแม่มดเสกให้วันทั้งเจ็ดมีสีสันที่สวยงาม ได้แก่ วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า และวันเสาร์สีม่วง เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูประโยชน์ของสีกันดีกว่า สีมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรกันบ้าง ประโยชน์แรกนะคะเด็กๆ สัญญาณไฟจราจร สีใช้บอกความหมายของสัญญาณไฟจราจรได้นะคะเด็กๆ อย่างเช่น สีแดง ให้หยุดรถจอดรถรอใช่ไหมคะ สีเหลือง ให้เตรียมหยุด และสีเขียวให้ไปได้ เวลาที่เด็กๆจะข้ามถนน เด็กๆจะต้องระมัดระวัง คอยดูสัญญาณไฟจราจรด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมา สีใช้กับเสื้อผ้าเครื่องประดับทำให้สวยงามไม่ว่าเราจะใส่ชุดสีอะไร เราก็จะดูโดดเด่นและสวยงามมากๆเลยนะคะเด็กๆ น้ำผลไม้และขนมหวานต่างๆ ใช้สีผสมอาหารในการแต่งอาหารทั่วๆไปที่ไม่มีสีนะคะเด็กๆ เพื่อให้มีสีที่ดึงดูด อย่างเช่น เครื่องดื่ม ลูกอม ลูกกวาด ไอศครีม เยลลี่ต่างๆ ที่เด็กๆชอบทาน สีสามารถใช้เป็นสัญลักษณ์และบอกความหมาย อย่างเช่นธงชาติไทยนะคะเด็กๆ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักประโยชน์ของสีไปแล้วนะคะ เรามาดูโทษของสีกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆจะได้ระมัดระวังตัว โทษของสีก็คือ อาจจะทำให้เด็กๆปวดท้องไม่สบาย ถ้าเด็กๆนำสีเข้าไปป้ายที่ตาก็อาจจะทำให้เด็กๆแสบ หรือว่าถ้าเด็กๆสูดดมสีมากๆ ก็อาจจะทำให้เด็กๆแสบจมูกได้นะคะเด็กๆ เด็กๆจะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นิทานสนุกไหมเอ่ย เอ๊ะในนิทานพูดถึงอะไรบ้างคะ7 วัน 7 สี เอ๊ะ7 วันนี้หมายถึงอะไรคะ หมายถึง 1 สัปดาห์มี 7 วัน มีวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ใช่ไหมคะเด็กๆ เอ๊ะแล้วเด็กๆรู้จักประโยชน์และโทษของสีกันไปหรือยังเอ่ย เด็กๆจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เวลาที่เด็กๆนำสีออกมาใช้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย